สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น reaction ฝั่งเป็นศิลปิน TPOP
ครับ
อ่ะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นวงที่เราแบบทำ reaction แบบมาเรื่อยๆ
ครับ
ใช่
แล้วก็วันนี้น้องๆก็มาแล้วกับเป็นมิวสิกวิดีโอ
ครับผม
หลังจากก่อนอันนี้ที่ได้ฟังทั้งตัว audio แล้วก็ได้ดูบนที่เป็น
ครับ
stage ที่ออกรายการ
T-pop
TPOP
ที่ป๊อ
Stage
Stage Show ด้วย
ปเศษ
Show ครับ
ก็ต้องบอกว่าโคตรปัง
ใช่
อืม
แล้วใน MV ก็มาแล้วนะผมกับ MV ที่มีชื่อว่า
ครับ
Roller Coaster เนี่ยนะผมกับของ
ครับ
4 หนุ่มวง 4MIX นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าเฝ้ารอจริง
ครับ ครับ
ใช่
เพราะแอบเห็นรูปที่ปล่อยมาก่อนอันนี้เล็กๆน้อยๆแบบ
อืม
สวยมากสวย
ปัง ปังจริง
อ่า
ครับ
นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันดูกันดีกว่าผมกับ reaction ของ MV เพลง Roller Coaster จากสี่หนุ่มวง 4MIX นะครับผม
เคสแกน This is 4MIX
โอ้
ชอบชอบสุด
สวยมาก ฮะ
ภาษาสเปนเหรอ
ไม่ใช่ภาษาไทยใช่ไหม
เออ ไม่ใช่แบบไทย
อ๋อเหรอ
อ่า โอเค
อ๋อทำเป็นภาษาสเปน
เออ โหแต่นี่สวยมาก
แบบโดนพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
จริงโดนกักขังไว้อะ อุ้ยอันนี้สวยของแมก้ก้า
โอ เท่เนาะ
เท่มาก
สวย อุ้ย ชอบผมอ่ะ
เนาะชุดก็สวย สวยไปเดี๋ยวก็เต้นไปไป โอ้เขาเปลี่ยนท่า
อ๋อเปลี่ยนท่า
อ้าวเปลี่ยนท่า
อ๋อน้องจอช ฟกซอง โอ
โอ
โอ้ชอ้บ
้ โอ
โอ้้ ชอบชุดจังเลยชุดเซ็ตเนี้ย
อืม costume สวย
อืม โว้
ชอบผมนินจามากเลยอ่ะ
จริงเหรอจ้าสวย
<laughs> สวย
โหอันนี้ก็สวยอันนี้สวยจริง
โอ้อันนี้สวยเนาะ โอ้
โอ้
roller coaster
ปี
เรานั่งจริงด้วยนะเรา
ถ่ายที่ไหนเนี่ยมันสวนสยามปะ
สวนสยามไง
อ๋อ โหมีเล่นนี้ด้วย
โอ
ว้าว
วู้ like a roller
้
อุ้ยเหมือนอะไรนะอาคมเวท
coaster อ่า เออ
อุ้ยชอบตอนเปลี่ยนตัวเมื่อกี้
สวยเนาะ
roller coaster
มาแล้วอุ้ย
โอ้
ก็คือนินจานี่เอง
ชอบมากเลย
ทำสวยมากเลยจริง
เนาะเป็นการพัฒนาการที่แบบว่าสวยมากเลย
อืม จริง
เออ
เออเอาโซ่ไปเลย
ดึง
ตึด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 
ตึง รู้สึกว่าดนตรีมัน หนักขึ้นปะ
เนาะ beat หนัก Mix show you something
โอ
ว้าว
้
อุ้ยซีนนี้แสงสวย
สวยมาก โหธง LGBTQ นี่แบบ
โหเสื้อผ้าสวยมาก
เยอะเลยอ่ะ
สีมันสวยอ่ะ
colorful สุดๆ
โหยชอบความมีธงอ่ะเลิศอ่ะ
ไป
เนาะ like a like a roller coaster
Like a roller coaster
spin round round like a roller coaster โอ
วิ
้ เออ
แสงสวยเนาะ
โหสวยสวยมาก
เนาะสวย
สวย
สวย
แสงอันเนี้ยสวย
มาก โอ้ roller coaster อยากไปเล่นเลยตอนนี้
เอออยากไปเที่ยวเลย
เออ
นี่เปลี่ยนท่าจำได้
ยังไม่ได้แกะท่าใหม่ เห็นแวบๆเมื่อกี้นี้
Like a roller coaster
Like a roller coaster
spin round round like a roller coaster
ยิงราวดาว
ซีนของนินจาเนาะเท่แล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ
เยี่ยม้
สวยงาม
MV สวย MV สวยต้องยอมจริงโอ้โหสี
เออ
อืม
ช่วงโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายเนี่ย
ใช่
สีสัน colorful สุดๆ
ครับ
มีแบบว่า carnival นู่นนี่นั่นควงกระบองไฟนู่นอืม
อืม แล้วที่สำคัญคือมีธง LGBTQ เป็นธงสี
ใช่ LGBT
คิว
รุ้ง
แล้วก็ตอนที่ถ่ายที่สวนสยามคือสวยเนาะไอซีนที่ตรงถ่ายที่เป็นม้าหมุนอะ
อืม
อืม
แสงสวย
แสง
แสงสวย
มาก
สวยแสง
มาก
สีไอ
สวย
เออชอบชอบแล้วแบบว่าสีชุดของแมกกาคือมันตัดกับสีพื้นหลังพอดีมันเลยทำให้
แสงที่เป็นแบบสีเหลืองอะ
อ่าฮะ
แบบดูเด่นขึ้นมาชุดแล้วชุดทุกคนอ่ะสวยหมดตรงนั้น
เด่น
ชอบ costume อันเนี้ยเซตเนี้ยเซต
เออ
MV อะรู้สึก
เนาะ
อ่า
ว่าสวยแล้วก็แบบว่าเข้ากับทุกคนมากๆชอบจริงๆนะ
ฮะ อืมใช่ไหมซีนสุดท้ายอ่ะที่เป็นชุดอันนี้
ใช่ ชอบสีผมด้วยสีผมการทำผมอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเหมือนกัน
อืม
เนาะเพราะว่าการเซ็ตผมเนี้ยสวยจริงสวย
เข้ากับชุด
ครับ
จริงนะครับไอทีนี้พูดถึงอันนึงก่อนที่แบบสะดุดหูตอนแรก
อ่ะฮะ
อืม
คือตอนแรกอะต้องแบบพอฟังปุ๊บเอ้ามันไม่ใช่เวอร์ชันภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาเออไม่ใช่ภาษาไทยเออ
ใช่เออ
เพราะว่าเราก่อนที่เขาปล่อยให้ฟังมาเรื่อยๆมันจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
เวอร์ชันภาษาไทยที่เราจะฟังตลอดอะไรอย่างนี้
ใช่เป็น audio อ่ะฮะ
ขึ้น T-pop Stage ก็เป็นเวอร์ชันภาษาไทย
อ่ะฮะ
ใช่
แต่นี่คือเหมือนเขาบอกว่าปล่อยเป็นตัวเวอร์ชันภาษาสเปน
ครับ
ก็คือทำให้ฝั่งพวกแฟนๆละติน
ครับ
ได้ฟังกันแบบจะได้เข้าใจความหมายของเพลงแบบได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืมก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำเพลงเพื่อแฟนคลับแฟนลาตินฝั่งอเมริกาด้วยแหละอย่างนี้เออ
แต่ตอนที่แรกฟังมันก็แบบมีแว็บนึงแบบ
คือเราตกใจตรงที่ว่าเพราะว่าเราอะเห็น ชื่อคลิปอ่ะมันแบบเป็นแบบว่าเขียนว่า Roller Coaster Official MV ใช่ไหม
เป็น
Official MV อ่า
เออ
คือเราก็จะไม่รู้ว่ามันคือเวอร์ชันอะไร
จริงจริงจริง
เออเพราะเราดูเราก็เลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยตอนแรกว่าแบบว่าอ้าวอ๋อเป็นเวอร์ชันภาษาสเปนหรออะไรอย่างงี้นึก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ว่าจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยอะไรอย่างงี้เออ
แต่พอไป ได้ลองดูอันนั้นอะที่มันเป็นตัวเป็นเพลงที่เขาปล่อยมาเป็น audio อะเนาะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
อันนั้นเขาจะเขียนมาเนาะว่าเป็นไทยเวอร์
เออใช่คือเราอยากแนะนำแบบว่าทางค่ายว่าให้แบบว่าเขียนแบบบอกหน่อยแบบชื่อคลิปหรืออะไรเงี้ยว่า
อ่าใช่ Audio ไทยเวิร์
แต่ถ้าดูแบบเนี้ยแสดงว่าตัวเพลงหลักอะน่าจะเป็นภาษาสเปน
แบบ เออ แสดงว่า อ่ะฮะ
อ่า
แล้วไอ้ตัวไทยเวอร์น่ะเออแล้วไทยเวอร์เนี่ยน่าจะเป็นเหมือน
ซึ่งมีความคิดเหมือนกัน เหมือนแบบ B-side
ตัวเสริมมาอีก
ตัว
ปะ
ทีหนึ่ง
เสือเออตัวเสือใช่
เออเหมือน B-side อ่ะเออ
ใช่แต่อันเนี้ยคือมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าคือเขาปล่อยเวอร์ชันไทยเวอร์มาก่อน
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็มาปล่อยเวอร์ชันสเปนมาอีกทีหนึ่งทีหลังพร้อมกับ
ครับ
MV หลัก
อืม
มันก็เลยดูแบบ
อ่ะ
ใช่ซึ่งตอนแรกเห็น
เออ
MV เราคิดว่าเป็นเวอร์ไทยไงเออ
คือถ้ามองความเห็นของพวกเราอ่ะพวกเรามีความเห็นว่า
อืม เอออันนี้เป็นความส่วนตัวนะส่วนตัวนะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ส่วนตัวนะครับ
คือเรามองว่าน่าจะปล่อยเป็นทั้งสองเวอร์ดีกว่าเอางี้แบบมีทั้งเวอร์ไทยด้วยแล้วก็เวอร์สเปน
อืม
เวอร์สเปนด้วย
ด้วยที่เป็น MV ทั้งสองอันอะไรอย่างงี้เออ
แต่จริงๆแล้วด้วยความที่มันเป็น MV หลักอ่ะ
อ่ะฮะ
มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไงเพื่อแบบคนปั่นวิวก็จะได้เลือกได้ถูกว่าจะต้องแบบเอาอันไหนเอาคลิปหลักคลิปไหนให้มันแบบ
อ่ะฮะ อืม
อ่า
เอาไว้เป็นตัวชูอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าบางทีการที่มีสองอันมันบางทีมันอาจจะแบบว่า
สับสนอ่ะ
คนก็อาจจะแบบ
เออต้อง
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
เลือกว่าอยากจะฟังแบบเวอร์ไหน
ต้องดูเออต้อง
เวอร์ไหน
อะไรอย่างเงี้ย
ดูอันไหนอะไรเงี้ยเออ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเออแต่ก็เข้าใจได้แหละว่าสถานะคือเขายังถ่าย MV ไม่ได้เพราะว่า
ใช่ใช่
ใช่
ติดปัญหาหลายอย่างอย่างที่ต้องไปทัวร์ที่ต่างประเทศด้วยเนาะแล้วก็เรื่องสถานการณ์โควิดด้วย
ใช่ อ่ะฮะ เอาง่ายคือเราก็เคารพการตัดสินใจของทีมงานแหละ
มันก็ทำลำบาก
อือฮึ
เออ
เออแต่ว่าถ้าเกิดถามความเห็นของเราเราคิดว่าควรจะ
อ่ะฮะ อืม ทำเป็นเวอร์ไทยก่อน
เออหรือไม่ก็อุ๊บตัวไทยเวอร์ชันน่ะเอาไว้ก่อน
เออ อ่า
แล้วปล่อย MV หรือว่าเป็นเพลงเวอร์ชันภาษาหลักของตัว
อ่า
อ่าฮะ
ที่ต้องการจะนำเสนอก่อนแล้วค่อย
ใช่ใช่
อืม
ไปเสริมในตัว
ใช่ใช่
ที่เป็นไทยเวอร์ทีหลังอันเนี้ยมันจะได้ป้องกันการสับสนของคนดูแล้วก็
อืม
อ่าฮะ
ของคนแฟนๆ
อ่ะฮะ
อีกทีหนึ่งแล้วกัน
แต่ก็มีหลายๆคนนะที่ยังไม่เคยเหมือนฟังแบบเวอร์ไทยแล้วก็คือเหมือนมาดู
เวอร์ไทย
MV เลยก็มีอะไรอย่างงี้เออ
เออ เออถ้า
แล้วคนก็จะไปถามหาว่าอ้าวเพลงนี้มีเวอ
มีเวอร์ไทยไหมอ่าฮะ
ร์ไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
เนี่ยก็ถ้าเราอยู่ในบริบทนั้นอ่ะเราก็จะแบบ
เออ
happy เลยแล้วก็จะแบบว่าคือมันจะเข้าใจได้ง่ายเลยอ่ะแต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะแบบเออนิดนึงนิดนึงแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือโอเคก็เคารพการตัดสินใจของทางทีมงานแล้วก็ทางค่ายที่แบบจะโปรโมทน้องแบบนี้อีกทีนึง
อ่ะฮะ เออ อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆพอมาดูจริงๆใน MV อ่ะ
อืมสนุก
สนุก
เออ
อืม
รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ได้มีส่วนอะไรมากขนาดนั้น
อ่ะฮะ
ลื่นเอาจริงลื่นหูนะเออ
เออเพราะว่ามันเป็นด้วยสิ่งที่ว่าดนตรีด้วย
ด้วยดนตรีด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของเนื้อเพลงอ่ะมันจะเป็นการร้องถ้าเราที่เราเคยฟังเราจะเป็นไทยสลับกับภาษาอังกฤษ
เออ อืม ครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นภาษาสเปนสลับกับภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นมัน
ภาษาอังกฤษ
อืม
จะมีหลายท่อนที่เรายังคงร้องตามได้อยู่แบบ
ครับ
I อะไร to feel me อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบร้องตามได้
อืม
ใช่
ยังแบบสนุกกับคำได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพลงแล้ว MV อ่ะคือมันไปเข้ากับเพลงไงแบบว่าเป็นความสนุกแบบสไตล์
เอ อ
อืม
แบบว่าละตินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออพอดีไงมันก็ดูแล้วก็ยังแบบสนุกอยู่แล้ว MV มันก็สวยมันก็ส่งไปพร้อมกับเพลงพอดีก็เลยแบบว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
happy เรารู้เลยว่าแบบเขาตั้งใจถ่ายกันจริงๆอ่ะ
อืม
สวยมาก
ตั้งใจแบบสวยจริงเอาสักคนอย่างพวกเราแบบอยากไปเที่ยวสวนสยามเลย
ครับ เอาจริงเอาจริงดู MV มันมีเหมือนเขาเรียกว่าไงมีความหมายอยู่นะว่าเหมือนแบบทุกคนเหมือนโดนพัฒนาการปะตอนแรก
ใช่โดนโซ่ล่ามโซ่ไว้
เออตอนแรก
แล้วก็เหมือนตอนหลังที่มีตอนที่
ตอนแรกอ่า
แมกกาจะมีตอนที่เขาแบบปล่อยลูกโป่งกับตอนที่เขากระชากโซ่ออกมันเปรียบเสมือนแบบว่าหลุดออกจากกรอบปะแบบ
กระชากอ่ะฮะ ใช่
ใช่เราว่ามันเหมือนเป็นกรอบ
อะไรเงี้ย เออ
ที่เอาง่ายๆเหมือนเป็นกรอบที่หลายๆคนตีกรอบไว้ว่าต้อง
อืม
อืม
อยู่แต่อันนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงวันหนึ่งที่แบบสามารถสลัดกรอบเหล่านั้นออกไปได้แล้ว
ครับ อืมทุกคนก็จะมีเขาเรียกเป็นอิสระในทางความคิดเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
มันก็เป็นอิสระอ่าใช่
ใช่ก็ได้เห็นถึงความสนุกที่แบบเห็นตอนหลังอะเนาะเป็น
อะไรอย่างนี้ อืม
อืม
carnival เป็นอะไรแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างดีอะจริงๆ
อืม
ใช่
ซึ่งอัน MV ก็มีความหมายที่ดีมากแล้วเพลงก็สนุก
อืม ครับ
สนุกมาก
นะครับผมก็บอกเลยว่าสมกับการรอคอยนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ครับ
Reaction กับ MV เพลง Roller Coaster นะผมจาก 4MIX นั่นเองนะครับก็หวังว่าที่จะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ